ไปดูกันต่อที่ภาคอสังหาริมทรัพย์ยังอยู่กันต่อนะครับแต่ว่าเป็นมุมมองของทางด้านภาคเอกชนกันบ้างก่อนที่จะมีการจัดเก็บในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับมุมมองของในช่วงการก่อสร้างในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่ภาคอสังหาริมทรัพย์เห็นได้อย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการเติบโตโดยเฉพาะ
ครับ
community mall ครับคุณ
อ่าถูกต้องครับมีความนิยมมากแล้วก็เพิ่มขึ้นเยอะมากในหลายพื้นที่ไม่ใช่แค่เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครอย่างเดียวด้วย
ใช่ครับตอนนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเขตตามปริมณฑลและก็หัวเมืองต่างๆที่จะเกิดขึ้นเป็นการจับมือร่วมกันทั้งภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับและก็ในส่วนของผู้ที่ก่อสร้าง
ครับ
community mall ฉะนั้นไปดูนะครับว่าการเติบโตที่เกิดขึ้นนั้นจะส่งผลอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามรายงานนี้พร้อมกันนะครับจากคุณวรังคณาดอกกระถินผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีครับ
ท่ามกลางการขยายตัวของช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดไม่เป็นอุปสรรคต่อการเปิดตลาดศูนย์การค้าขนาดย่อมหรือ community mall ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมทั้งในเชิงการลงทุนและการบริโภค ปัจจุบันเรียกได้ว่ามีโครงการที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นในทั่วทุกมุมเมืองนะคะ เพราะมีการขยายตัวของชุมชนและการเติบโตของกำลังซื้อ พร้อมกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ค่ะทำให้มีการนิยมซื้อเป็นที่ใกล้บ้านมากขึ้น จึงทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ที่มีชื่อว่า Community Mall นะคะ ที่มีการเกิดขึ้นท่ามกลางโครงการหมู่บ้าน อย่างเช่นโครงการลุมพินีทาวน์ชิพรังสิตคลองหนึ่งแห่งนี้ค่ะ ขณะที่ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ทอส เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการธุรกิจพัฒนาที่อยู่อาศัยพบว่าความเชื่อมั่นในไตรมาสที่ สี่ ของผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีค่าดัชนีความเชื่อมั่นอยู่ที่ระดับ หกสิบจุดหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการโดยรวมยังมีความเชื่อมั่นที่ดีต่อการเติบโตทำให้สยามฟิวเจอร์ดีเวล็อปเมนต์หรือ เอส เอฟ ผู้พัฒนาและบริหารศูนย์การค้าแบบเปิด เชื่อว่าการขยายตัวของเมืองจะก่อให้เกิดชุมชนใหม่ ทำให้มีความต้องการสินค้าและบริการตามการเติบโตทางสังคม รายได้และเศรษฐกิจ นำไปสู่โอกาสทางอุตสาหกรรมค้าปลีกในรูปแบบต่างๆ ทั้งโครงการขนาดใหญ่และขนาดเล็ก
โปรเจกต์ใหม่ที่เราจะขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นโปรเจกต์ที่ success แล้วก็แตกต่างจากที่อื่น LPN เนี่ยที่เรามองเห็นถึงศักยภาพเพราะว่า ก็คือในเรื่องของ catchment เนี่ย ที่โดยที่ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย มีอยู่ประมาณหมื่นครัวเรือนออกมาให้เรา เราก็คิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่ stable แล้วก็เราได้คุยกับเขาในอนาคตแผนงานที่จะขยายกับเขานี่เราก็กำลังศึกษาอยู่ว่ามีความเป็นไปได้
โครงการลุมพินีทาวน์ชิพรังสิตคลองหนึ่งจึงเป็นการสานฝันการมีบ้านหลังแรกให้เป็นจริงเจาะกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่วัยเริ่มต้นชีวิตให้เป็นชุมชนเมืองน่าอยู่แห่งใหม่ของรังสิตมีระบบขนส่งมวลชนสาธารณะที่รองรับในอนาคตอันใกล้ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตธรรมศาสตร์และสายสีเขียวหมอชิดสะพานใหม่ลำลูกกาทำให้การเดินทางเข้าเขตเมืองสะดวกมากขึ้น
แล้วก็หันไปมุ่งเน้น low rise มากขึ้นนะครับ low rise หมายถึงบ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์นะครับแล้วก็ไปจับคอนโดที่มีราคาขาย ไปที่กลางถึงกลางบนนะครับเพราะฉะนั้นนี้จะเป็นภาพรวมของอสังหาในปี ห้าแปด เท่าที่ติดตามสถานการณ์ แล้วก็ติดตามข่าวสารจากจากบริษัททุกๆบริษัทในในในอสังหานะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเราติดตามข่าวดูเนี่ยค่อนข้างจะได้ ได้ทราบข้อมูลว่านะครับว่าทุกคนเนี่ยนะครับทุกบริษัทเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนนะครับหนี้ภาคครัวเรือนว่า หนี้ภาคครัวเรือนที่มันปรับตัวสูงขึ้นมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วปลายปีก่อนหน้านั้นเนี่ยครับจะส่งผลกระทบกับเรื่องของการส่งมอบและรับรายได้นะครับแล้วถามว่า LPN เราโฟกัสอยู่ที่ตรงไหนเราปรับตามนั้นไหมนะครับผมก็ยังจะยืนยันอยู่นะครับว่า LPN เรานะครับเราโฟกัสอยู่ที่การพัฒนาอาคารชุดพักอาศัย
เหตุผลดังกล่าวจึงทำให้ทั้งสองบริษัทมองเห็นแนวทางในการสร้างความสมบูรณ์แบบเบ็ดเสร็จเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่เชื่อว่าจะตอบโจทย์ชีวิตได้ง่ายขึ้น นพกรยงทองถ่ายภาพ วรังคณาดอกกฐิน เนชั่นทีวี รายงาน